ริวจัง
อืม
อ่ะ โอเค ดูอันนี้ดีๆนะลูก อันนี้เขาบอกว่าเป็นแผนภูมิแท่งแสดงระยะทางที่สัตว์แต่ละตัวกระโดดได้ไกล ตัวนี้ตัวอะไรลูก
บัว
วัวกระโดดได้เท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ด หมู
โดดได้สิบ
โอเค แล้วตัวเนี้ย
ห้า
ตัวเนี้ย
หก
โอเค ข้อใดเรียงลำดับสัตว์ที่กระโดดได้ไกลที่สุด
อืม
ไปใกล้ที่สุด
ไป
ไกลไปใกล้
ไกลไปใกล้
ไกลไปใกล้ ตัวไหนไกล
หมู
หมู แล้วต่อไปอะไร
ต่อไปก็อืมบัว
วัว แล้วต่อไป
ก็กบ
กบ ต่อไป สุดท้าย
ปู
ปู เพราะฉะนั้นกลายเป็น ตัวไหนบ้าง
หมู
หมู
วัว
วัว
กบ
กบ
ปู
ปู เพราะฉะนั้นข้อไหน
หมูวัวกบปู
โอเค กากบาท
หมูวัวกบปู
ข้อไหน
นี่
อืม กากบาท
กากบาท
เอาเอาไม่เนี่ย
มุม
เอาวงกลมเนี่ย
เออ
วงกลม เออ วงกลมตัวนั้นอะอักษร อ่ะ โอเค ข้อใดเรียงลำดับสัตว์ที่กระโดดได้ใกล้ที่สุดไปไกลโพ้นเลย เอาใกล้ก่อน ใกล้ ตัวไหนกระโดดได้ใกล้ๆ
ปู
ปู โอเค ต่อไป
วัว
ใกล้ไปไกล เร็วๆลูก
ใกล้ไปไกล
ใช่
ใกล้
ตัวไหนใกล้ที่สุด
ปู
อืม ต่อไป
กบ
ต่อไป
วัว
ต่อไป
หมู
โอเค เพราะฉะนั้นตอบข้อไหน
ปูกบวัวหมู
อืม
ปูกบวัวหมู
อืม
ปูกบวัวหมู
อืม
ปูกบวัวหมู
ค่อย
นี่
อ่ะ วงได้ไหมเนี่ย เอา วงนิดนึง วงนิดนึงก็ได้ มันติดกับขอบกระดาษไป โอเค เอาวงวงวงมาทางนี้ โอเค โอเค อ่ะ ถูก ถูก อ้าว ต่อไป ต่อไป อีกแผ่นหนึ่งนะลูก
ไป ไป
ต่อไป อ้าว
ไป
อันนี้นะ
อืม
อันนี้คือ
อืม
กระโดดไกล นี่ คุณแม่กระโดดได้เท่าไหร่
เจ็ด
คุณปู่
กดกระโดดได้สิบ
คุณย่า
ห้า
คุณพ่อ
เจ็ด
โอเค คนใดกระโดดได้ไกลที่สุด คนไหนไกลที่สุด
ปู
อืมเอาวง เยี่ยม Good boy
วงนี้
เยี่ยม เยี่ยม วงเลยลูก โอเค วงอักษรถูกต้อง คนใดกระโดดได้ใกล้ที่สุด
ใกล้ที่สุด
อืม ดูสิ คนไหนกระโดดได้ใกล้ที่สุด
อันนี้อันนี้คนอะไร
คนนี้ อะไรนะลูก
เพราะว่าอันนี้คนอะไร
คุณ คุณย่า
คุณย่า
อ่า โอเค
คุณย่ากระโดดได้ใกล้
ใกล้ที่สุด โอเค เก่งมากลูกอ่ะ
ใกล้ที่
วง วง วง
วง
อืม วง เยี่ยม คนใดกระโดดได้ระยะทางเท่ากัน กระโดดได้เท่ากันเลย คนไหนกับคนไหนกระโดดได้เท่ากันเลย
คนนี้กับคนนี้
โอเค แล้วคือใคร คนนี้กับคนนี้คือคนไหน ภาพไหน
คนนี้กับคนนี้
เยี่ยม อ่ะ วงเลยลูก วงเลย Good boy โอเค
เย้
เย้ ง่ายไหม ง่ายไหมลูกง่ายง่ายโอเค
มา
สองแผ่นก็พอแล้ว
อืมนะ